มาเดี๋ยวพี่ปออธิบายเกี่ยวกับวิธีการป้องกันภัยน้ำท่วมกันดีกว่าครับ วิธีแรกนะครับนี่เลยครับแบบที่น้องคนนี้เขากำลังช่วยกันทำนะก็คือการปลูกพืชคลุมดินครับการปลูกพืชคลุมดินแบบนี้ก็จะช่วยในการดูดซับน้ำ พืชที่เราจะมาปลูกนะครับก็อย่างเช่น ต้นถั่วลิสงนะครับหรืออาจจะเป็นต้นกระดุมทอง หญ้าเกล็ดหอยหรือว่าใบต่างเหลียงก็ได้ครับพืชพวกนี้นะครับจะช่วยปกคลุมหน้าดินเพิ่มแร่ธาตุอาหารให้กับดินนะครับช่วยดูดซับน้ำดูดซับความชื้นไว้แล้วก็ยังทำให้ไม่เกิดการพังทลายของหน้าดินด้วยนะครับและนี่คือวิธีแรกในการป้องกันน้ำท่วมครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่สองกันครับวิธีการป้องกันภัยข้อที่สองครับแบบนี้เลยลองดูนะครับก็คือการที่เราช่วยกันกำจัดสิ่งที่กีดขวางทางน้ำพวกวัชพืชหรือว่าขยะนั่นเองเห็นไหมครับพวกขยะพวกวัชพืชเหล่านี้นะพอเวลาที่เกิดน้ำท่วมขังนะครับมันก็จะไปอุดตันตามท่อระบายต่างๆใช่ไหม แล้วก็ทำให้น้ำไม่สามารถระบายได้ถ้าเราช่วยกันกำจัดขยะช่วยกันเก็บขยะนะครับหรือว่ากำจัดวัชพืชเหล่านี้ที่จะไปอุดตันหรือว่าทำให้น้ำไม่ระบายนะครับก็จะลดการเกิดภัยน้ำท่วมลงได้ครับนอกจากนี้ก็ยังมีนี่เลยครับวิธีที่สามครับคือการขุดลอกคูคลองครับการขุดลอกคูคลองเพื่อกักเก็บน้ำก่อนระบายน้ำสู่ทะเลครับเพราะว่าเวลาที่น้ำไหลมาใช่ไหมครับเราก็จะมีการที่กักเก็บไว้ระบายน้ำค่อยๆค่อยๆลดค่อยๆลดนะครับมันก็ทำให้น้ำเนี่ยไม่ไหลมาทีเดียวแบบตุ้มเลยใช่ไหมครับถ้าเขาไหลมาเนี่ยก็ท่วมหมดเลยแต่ถ้ามีการขุดน้ำกักเก็บกักเก็บไป เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ปริมาณน้ำค่อยๆลดลงลดลงแล้วค่อยๆระบายน้ำสู่ทะเลแบบนี้ครับก็สามารถป้องกันได้เช่นกันเอาล่ะเรามาดูอันต่อไปกันนี่เลยครับ การอนุรักษ์ป่าไม้และการปลูกป่าทดแทนนะครับจากพื้นที่ป่าที่สูญเสียไปในบางครั้งครับคนเราก็ไปทำการตัดไม้ทำลายป่าใช่ไหมเอาตัดไม้มาใช้นะครับตัดไม้มาทำ โดยที่ไม่ได้มีการทดแทนแต่ถ้าเราอยากจะช่วยป่านะครับเราก็ต้องอนุรักษ์ป่าไม้ไม่ตัดไม้ทำลายป่าใช่ไหม แล้วก็มีการปลูกป่าทดแทนเห็นไหมครับจากพื้นที่ป่าที่สูญเสียไปบางครั้งอาจจะเกิดจากการที่อะไรครับเกิดไฟป่าก็ได้ พอไฟป่าป่าหายไปเราก็ต้องช่วยกันครับเพื่อปลูกป่าทดแทนพอทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือแบบนี้นะครับก็จะทำให้พอเวลาที่น้ำท่วมมาป่าก็จะเป็นคนช่วยเรากลับครับทำให้น้ำไม่ท่วมที่บ้านเรานั่นเองครับ และวิธีป้องกันภัยข้อที่ห้านะครับก็คืออันนี้เลยครับการสร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำครับนี่น้องๆลองดูนะเขื่อนที่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับบางทีเนี่ยเขาจะสร้างเป็นเขื่อนเลยก็ได้หรือถ้าสมมุติว่าเราสามารถทำเองได้นะครับตอนเด็กๆพี่ปอก็เคยไปนะที่บริเวณแถวๆน้ำตกแถวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับในบริเวณป่าไปช่วยกันสร้างฝายชะลอน้ำแบบนี้ครับลองดูสิเขาก็จะเอาก้อนหินมาเรียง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 กันนะครับเพื่อชะลอการไหลของน้ำน้องๆลองนึกภาพดูนะครับเวลาที่น้ำไหลลงมาเร็วๆนะครับแทนที่มันจะไหลมาตู้มท่วมบ้านเรือนเลยใช่ไหมครับพอเรามีฝายชะลอน้ำน้ำก็จะถูกกัก ถูกไหมแล้วก็ค่อยๆลดความเร็วลงลดความเร็วลงลดความเร็วลง พอเกิดการลดความเร็วลงนะครับพอน้ำมาถึงที่ด้านล่างที่เป็นที่ราบใช่ไหมครับพอความเร็วลดเราก็สามารถระบายน้ำได้ทันถูกไหมเพราะว่าความเร็วมันช้าลงก็เลยระบายน้ำได้ทันน้ำก็เลยไม่ท่วมแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีฝายหรือไม่มีเขื่อนเนี่ย น้ำมาปุ๊บแรงๆเลยเป็นไงครับ ตุ้มเลยเราระบายไม่ทันน้ำก็เลยท่วมนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำหรือการสร้างฝายเพื่อชะลอน้ำนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการป้องกันภัยอุทกภัยน้ำท่วมครับเป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆชอบใช่ไหมล่ะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ปอได้ที่เพจ DeeDeal DeeDeal เรียนออนไลน์สไตล์การ์ตูนแล้วพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย